บิ๊กโจ๊กไม่หนักใจคปท.ชุมนุมค้างคืนขอความร่วมมืองดใช้เสียงช่วงรัฐบาลจัดงานวันเด็ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจไม่หนักใจคปท.ชุมนุมค้างคืนณ ทำเนียบรัฐบาลพร้อมขอความร่วมมืองดใช้เสียงช่วงรัฐบาลจัดงานวันเด็ก เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 12 มกราคม 2567 ที่สะพานชมัยมรุตพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจเดินทางเข้ามาตรวจสถานที่ชุมนุมโดยขอให้กลุ่มคปท.ประสานงานขออนุญาตใช้พื้นที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายพร้อมขอให้แกนนำไม่นำมวลชนหรือสิ่งของวางกีดขวางการจราจรรองผบ.ตำรวจกล่าวว่าเท่าที่ดูก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยคาดการณ์จำนวนผู้ร่วมชุมนุมอาจจะไม่ถึง100คนแต่อาจจะมีเข้ามาเพิ่มเติมในวันเสาร์และอาทิตย์ซึ่งต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้ง อย่างไรก็ตามจะให้พื้นที่บริเวณทางเท้าเท่านั้นไม่ลงมากีดขวางทางจราจรเพราะจะกระทบสิทธิของประชาชนที่สัญจร พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าสำหรับการดำเนินการของตำรวจมีการจัดกำลังดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกด้านสุขา โดยในวันพรุ่งนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลมีการจัดกิจกรรมวันเด็ก ยังไม่มีความกังวลอะไรเพียงแต่จะต้องพูดคุยกับผู้ชุมนุมเรื่องการใช้เสียงขอให้หลีกเลี่ยงการใช้เสียงช่วงเวลาที่มีกิจกรรมของรัฐบาล หลังให้สัมภาษณ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เดินเข้าไปพูดคุยกับนายพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มคปท.สอบถามความเรียบร้อยในการจัดกิจกรรมซึ่งหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเข้าขอถ่ายรูปกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และตะโกนชื่นชมว่าบิ๊กโจ๊กหล่อจังเลย